วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับพี่
เลี้ยงแมลงครับ
โอ้โห งั้น เรามาเริ่มกันเลยไหม
เริ่ม
โอเค เลี้ยงไว้ในไหนครับ
เลี้ยงไว้ที่ต้นไม้นี้ครับ
โอ้โห จัดเลยครับ อ๋อ นี่คือสวนของแมลงเหรอ
นี่คือรถของสวนของแมลงครับสวนของจริงอยู่นั่นครับ
อ๋อ อ๋อในสวนของจริงอยู่นั่นครับ ที่บ้านมีสวนนะครับ โอ้โห แมลงมาเพิ่มนะครับ
รถที่บินเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ได้ ทำไมถึงชอบแมลงครับลูก
จะเอาก้นชอบแมลงไงถ้ามันหิวก็จะปล่อยไปเลย
อ๋อ เวลามันหิว เวลามันหิวก็ปล่อยมันไปหาอาหารน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ
น่ามันเพิ่ม
อืมมันน่ารักเหรอลูก
น่ารัก
อืม อืม แม่ขนลุกไปหมดแล้วครับ
โอ้โห
อ่ะ เติมพลังหน่อยฮะ
นี่หนึ่งสอง
มีกี่ตัวเนี่ย โอ้โห นี่มันคือสวนแมลงของพี่โอเกิลนะคร
หนึ่งสอังสามสี่
บ อ่า จบ
สี่
จบคลิปแล้ว อย่าลืม
กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะ
โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย